สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน วันนี้พี่มาร์ทจะมารีวิว ตัว กระเป๋า Razer Bag นะครับ หรือบางคนจะเรียกว่า Razer Utility Bag นะครับทำไมต้องมารีวิวอีก วันก่อนเนี่ยมีคนพี่มาร์ททำแบบเป็นคลิปสั้นๆใน Instagram นะ แล้วมีคนแบบว่า เชี่ยมึงจะรีวิวเราไปไหนนะครับ Instagram มันได้แค่สิบห้าวิอะนะ โอเค ใครอยากได้เต็มๆ วันนี้แหละจะมาจัดแบบเต็มๆ เอาให้หนำใจไปเลยนะครับโอเค มาเริ่มกัน ไซส์มันเนี่ย นี่เทียบกับหัวพี่มาร์ทนะ ไม่รู้ว่า ดูออกไหมว่าใหญ่แค่ไหน แต่ใหญ่ระดับหนึ่งเลย ต้องบอกตรงว่าใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บถุงก่อน โอเค เริ่มต้นนะครับ ก็คือโลโก้เป็น Razer นะครับ ปักมาอย่างดีนะ ปักเนี้ยบเลยแหละ งานเนี้ยบมาก จะเห็นว่างานเนี้ยบมากนะครับ แล้วก็ไซส์มันเนี่ย ใหญ่เลยโอเคเลยนะครับ ตรงสายสะพายเนี่ยก็จะมี แปดนะ มีรองฟองน้ำนะ แล้วก็จะมี accent green ก็คือสีเขียวแซมมาเป็นสี accent ของ Razer นะ ก็คือ สวยเลยล่ะนะครับ ฟองน้ำก็บุแบบ ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ไม่ถือว่าแน่นมาก แล้วก็ไม่ถือว่าบางนะ ก็ถือว่าผ่านมาตรฐานเลยนะครับ เทียบกับราคาแล้วคุ้มคุ้ม ตัวนี้ต้องบอกว่า สองพัน กว่าบาทนี้แม่งคุ้มโคตร จริงๆนะ คุ้มจริงๆแล้วก็ผ้านะครับ Razer บอกว่าทำมาจาก หนึ่งหกแปดศูนย์ ดี นะครับ elastic nylon ซึ่งผ้าเนี่ย เขาใช้กันแบบใช้กันในแบบพวกเป้ทหารเป้เลยเลยนะ ทนทานกันการฉีกกันการอะไรระดับหนึ่งเลยดีมากนะครับ ด้านหลังมาดูต่อนะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีรองหลังนะครับ มีเว้นช่องเว้นระบายอากาศนะทำให้ไม่ร้อนมาก ก็ถือว่าโอเค ตรงตูดก็มีฟองน้ำเห็นไหมบุไว้ ด้านข้างนี่มีช่อง เอาไว้ใส่ขวดน้ำใส่อะไรนะครับ พี่มาร์คว่า work มากเลย จริงๆแล้วเนี่ยพี่เหมือนพี่มาร์คชอบถ่ายรูปอย่างเงี้ย จะบอกว่าเนี่ยมันมีล็อกอย่างเงี้ย ใส่ขาตั้งกล้องได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ใส่ขาตั้งกล้อง ฝั่งนี้ใส่ขวดน้ำหรือจะใส่ อยากใส่ขาตั้งกล้องสองอันเนาะใส่ได้นะครับ ถ้าบ้าหอบฟางพอนะครับ โอเค ด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวล็อกนะ ล็อกสายคล้องอย่างเงี้ย ก็ แข็งแรงดี ปลายมีทำเป็นสีเขียวอะมีแบบ detail เขาทำดีนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย อย่าเพิ่งเปิดนะ มาดูข้างหน้าเนี่ยก็จะมีช่องซิปให้ใส่ของกระจุกกระจิกนะครับ ได้เรื่อยๆ แล้วก็ตรงนี้ก็มีใส่เหรียญใส่ memory card ใส่อะไรเงี้ย ใส่ได้นะครับ ข้างในเนี่ยเขาบุเป็นเขาเรียก ที พี ยู นะ เป็นเหมือนคล้ายๆผ้าใบผ้าผ้าไนล่อนนะ ผ้าพลาสติกนะ แต่ว่าก็ แข็งแรงเลยแหละ แล้วพี่มาร์คว่ากันน้ำได้ดีระดับหนึ่งเลย ขนาดซิปเนี่ยยังทำแบบกันน้ำเลยนะ ซิปเนี่ยแบบโอเคมากเลย ทำแบบ มันมีปิดแบบว่าน้ำไม่ได้เข้าง่ายๆแน่นอนนะครับ ก้าวออกมาฟรึง มีซิปให้อีก อันนี้อย่าอย่าคิดว่ากระเป๋าช่องเล็กๆนะ ลึกนะ เห็นไหม เข้าไปได้ทั้งมือ ฮะ เออ แล้วก็มีช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊ก บุ บุฟองน้ำบุโฟมข้างในอย่างดีนะ จะบอกว่าโน้ตโน้ตบุ๊กที่พี่มาใช้ประจำก็คือ MacBook Retina สิบห้า นิ้วนะครับ ใส่สบาย สบายยังไง ใส่สบายแล้วแบบหลวมๆเลยนะ มีที่เหลืออีกต่างหาก เพราะเขาออกแบบให้ใส่ Razer Blade นะครับ สิบห้า นิ้ว Razer Blade ก็จริงๆแม่งก็หน้าตาเหมือนๆกันเลยนะ ไม่รู้ใครก๊อปใครมาเนาะ <laughs> แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ย จะเห็นว่ามองเห็นเปล่าวะ จะเห็นว่าช่องมันลึกมากเลย ใส่ได้แบบ นอกจากใส่โน้ตบุ๊กนะครับ ไอเนี้ยถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใส่โน้ตบุ๊กนะ ก็ใส่พวกคีย์บอร์ด ใส่ใส่คีย์บอร์ดแบบ full size ได้เลยนะ แล้วก็ด้านหน้าไปเที่ยวนะ ใส่เสื้อผ้าใส่อะไรก็ได้ พี่มาร์ทอะเวลาใส่กล้องนะ ก็จะไปซื้อไปซื้อเขาเรียกว่า partition นะ ก็คือเป็นตัวตัวแยกใส่ช่องใส่เลนส์นะ ใส่กล้องได้ตัวหนึ่งแล้วก็เลนส์อีกสองสามตัวเลยนะ เออต้องบอกก่อน แล้วก็จึงใส่เสื้อผ้าได้อีก ถือว่า จุได้เยอะมาก แล้วก็เทียบกับปกติแล้วเนี่ย อย่างที่เราเห็นว่า Razer ขายเสื้อ hood ขายเสื้อยืดนะ ราคาไม่ธรรมดานะ เห็นว่าตอนนั้นเขาขายเสื้อยืดใส่ขายเสื้อ hood อะราคาไม่ธรรมดาเลยพันเสื้อ hood สามพันกว่าบาท เสื้อยืดพันกว่าบาท แต่ขายกระเป๋าเนี่ยสองพันห้าร้อยเก้าสิบแม่งถูกโคตร เห็นราคาครั้งแรกยังตกใจเลย ต้องบอกว่าใครพลาดแล้วกระเป๋าล็อตนี้หมดนะ โอ้โห เสียดายอ่ะ ยิ่งถ้าเป็นแฟน Razer นะ แนะนำให้ซื้อเลยครับ เพราะว่าหนึ่งคือไม่แพง สองคือได้ใช้ประโยชน์แน่ ไม่ได้ซื้อไว้เก็บแน่นะครับ เพราะว่ามันจุได้เยอะจริงๆ แล้วก็สารพัดประโยชน์มาก ที่สำคัญก็คือ เออมันสวยอะ่ะ จริงๆ ถึงไม่ชอบ Razer ซื้อมาใช้ยังน่าใช้เลยนะ บอกตรงๆ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ใครอยากถามอะไรเกี่ยวกับกระเป๋าใบนี้ คอมเมนต์มาด้านล่างเลยครับ อย่าลืม subscribe ด้วยนะ โอเค เท่านี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ